นี่คือที่มาดามเพาะไว้ ลงดินไว้นะคะหมกทรายไว้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 วันนี้วันที่ 19 มีนา 2565 กี่เดือนแล้วคะเพื่อน นะพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา 4 เดือนค่ะ 4 เดือนค่ะ นี่ต้นนี้มาดามรักจริงเดี๋ยวมาดามจะต้องรดน้ำเขาแล้วก็ขุดลงกระถางนะคะ นี่ ชุบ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  นี่ค่ะ เพาะบนทรายก็จะ ลื้อง่ายหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอเคส่วนต้นนี้มาดามยังไม่เก็บก่อนนะคะยังใบอ่อนอยู่เนาะให้เขาแข็งแรงกว่านี้สักนิดนึงเพราะว่าถ้ารอให้ เขา รอให้เขา ต้นใหญ่แล้วถึงค่อยขุดเนี่ย ถ้ารอให้ต้นใหญ่แล้วค่อยขุดเขาจะมีกระทบกระเทือนนะคะแล้วก็ใบอาจจะทิ้งใบนะคะต้องรอให้เขางอกใหม่ นี่นะคะ ใครอยากได้ต้นนี้จองไว้เลย กลับถึงสตูลแล้วนะคะเพื่อนๆ3 วันแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มี เวลา จะมา ดูแลน้องบอนดำข้างบ้านนะคะมาดูกันว่าน้องๆแม่ไม่อยู่หลายวันเนี่ยมีใครมีอันเป็นไปอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆที่ฝังเง่าไว้เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะก่อนจะเดินทางขึ้นเมืองเหนือเนาะ นี่ตอนนี้น้องก็อายุประมาณ 6 เดือนเห็นไหมคะเพื่อนๆมันก่อนมาดามแยกไป3ต้นแล้วต้นรุ่นพี่เขาเอาไปลงกระถาง ปรากฏว่าอยู่ในกระถางก็จะโตช้าหน่อยตอนนี้น้องๆที่เพิ่งแทงหลอดวันก่อน ก็โตเกินวัยไปแล้วโตเกินพี่ๆที่อยู่ในกระถางไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ดูเหมือนจะออกด่างนิดๆมีชมพูด้วยค่ะชมพูก็มา อ๋อนี่คือใบที่มาดามชอบนะคะเป็นเชฟหน้า สตูลนะคะรูปหัวใจเลยเห็นไหมคะเพื่อน ใบกลมหูห่าง กระดูกใหญ่มากคมชัดกระดูกใหญ่คมชัดนะคะตรงนี้ นี่ก็ชมพูแล้ว ตรงนู้นก็ออกจะหน้าเข้มดำหน้ายาวมีหลายเชฟมั่งเลย นู่น อยู่ใต้แสงลำไรของต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยว จะแยกลงกระถางก็ เป็นห่วง ชมคลิปจบไปแล้วเป็นไงบ้าง ได้เห็นวิธีการเพาะเหง้าของมาดามไปแล้วใช่ไหมคะเหง้าบอนดำสตูลเพาะแบบ ใส่กระถางนะคะลองเปรียบเทียบดูนะคะเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเนาะว่าการเพาะในกระถางนะคะแล้วเพาะแล้ววางไว้ กลางฝนใต้ต้นไม้โดนฝนนะคะเดี๋ยวใบล้มเนาะพอเรา โยกมาไว้ใต้หลังคาบ้านนะคะโดนแต่แสงรำไรไม่ให้ไม่โดนฝนนะคะ เขาก็ถึงเวลาเขาก็งอกใบออกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนอย่างถ้า มาดามไม่ได้ถ่ายรูปมานะ รุ่นที่มาดามขึ้นไปตามล่าหาบอนดำที่เขาพญาบางสานะคะซึ่งก็คือประมาณวันที่15กันยา64ใช่ไหมคะก็จะได้เง่าเล็กต้นเล็กนะคะมาซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเอามาปลูกลงดินในปล้องซีเมนต์นะคะเพื่อนๆคงจะเคยเห็นรุ่นเดียวกันที่มาดามปลูกในปล้องซีเมนต์เทียบกับปลูกในกระถางจนบัดนี้ในกระถางก็ยังใบเล็กนิดเดียวนะคะ บางทีก็ล้มไปนะบางทีก็คือเขาไม่ได้โตใบใหญ่เลยอะแต่ในขณะที่ต้นที่ปลูกใน ท่อซีเมนต์นะมาดามเคย แยกแล้วก็ย้ายขึ้นกระถางแล้วป่านนี้โตไปเรียบร้อยแล้วนะไปอยู่บ้านเพื่อนคนไหนบ้างแล้วก็ไม่ทราบนะที่ FF ไป ก็เห็นความแตกต่างแล้วหนึ่งนะแล้วพอรอบนี้มาดามตั้งใจเลยอะค่ะว่าจะลองเปรียบเทียบดูว่าถ้ามาดามไม่ลงกระถางแต่มาดามจะเอาลงแปลงปลูกเลยนะคะในเง่าบอนดำเนี่ยซึ่งมาดามซื้อมาตอนประมาณต้นเดือนตุลาใช่ไหมคะเง่าบอนดำซื้อมาประมาณ20-30 หัวได้นะคะแล้วก็เริ่มเอามาแช่น้ำยาแล้วก็น้ำยาเร่งราก ครึ่งชั่วโมงในวันที่18พฤศจิกายนกันยาตุลา กันยาตุลาพฤศจิกา ห่างกัน2เดือนเลยนะคะเพื่อนๆมาดามเพาะเขาเมื่อ18พฤศจิกายนเอาลงดินตรงแปลงปลูกตาม คลิปวิดีโอที่ชมไปผลปรากฏว่า ก็รอเวลานะคะระยะเวลาการรอคอยก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ประมาณ4เดือนเขาก็เริ่มแทงหลอดถูกไหมคะมาดามไม่ค่อยได้รดน้ำเขาหรอกแล้วก็ ตรง แปลงที่ใช้เพาะนะมันเป็นแปลงที่มาดามเคยปลูกผักแล้วก็พอต้นมะม่วงมันโตขึ้นมันก็ร่มมากเกินไปนะคะโดนแสงน้อยแล้วก็พอปลูกผักยอดอ่อนแทงขึ้นมาทากเล็กๆหอยเจดีหอยอะไรทั้งหลายก็มาเล็มกินหมดไม่ค่อยได้กินผักแล้วมาดามก็เลยใช้ประโยชน์นะเป็นที่ทิ้ง ขยะเปียกนะคะก็ทำเป็นปุ๋ยหมักนะใบไม้แห้งบ้างก็ถมทับถมลงไปเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเหมือนเสมือนกับเป็นบ่อปุ๋ยหมักแล้วมาดามก็ไปซื้อทรายหยาบมากลบข้างหน้าคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักโดยที่ไม่ได้ใส่ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ได้ใส่เพิ่มเติมแล้วก็ฝังเง่าลงไป ก็3เดือนก็แทงหลอดแล้วหลังจากนั้นอีก1เดือนก็เต็มแปลงเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้มาดามแยก3ต้นแรกอะลงกระถางเมื่อวันที่19มีนาพอถึงตอนนี้19เมษายน22เมษาเขาก็ยังใบเล็กนิดเดียวไม่ได้แตกต่างจากตอนที่แยกตอนที่ขุดขึ้นมาจากดินเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีแทงใบใหม่มาแต่ก็ยังเป็นใบเล็กๆไม่ได้ใบใหญ่เบ้อเริ่มเลยเหมือนกับพวกที่อยู่ในแปลง แล้วน้องๆที่เพิ่งแทงหลอดนิดๆเพิ่งโผล่มาเป็นอนอเล็กๆอ่ะพอถึงวันนี้เขาเต็มแปลงเลยใบใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นมาดามเลยมองว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีที่ดินนะคะบ้านเรามีที่ดินอยู่แล้วอะค่ะนะไม่ได้พักคอนโดหรือว่าอะไรนะมีที่ดินอยู่แล้วมาดามมองว่า ปลูกลงแปลงบอนดำสตูลเง่าบอนดำสตูลเพาะลงแปลงเลยนะคะเขาจะ พอเมื่อถึงเวลาที่เขาพักเง่านะคะจำศีลพักเง่าแล้วถึงเวลาที่เขาจะแทงหลอดนะคะเจริญเติบโตเขาจะโตไวมากอันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะว่า ทำแบบไหนดีที่จะเหมาะกับ สิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าพื้นที่ในบ้านของเพื่อนๆนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆ นะคะผู้รักบอนดำเหมือนมาดามทั้งหลายคงจะ ได้ประโยชน์ได้เทคนิคของการเพาะเหง้าบอนดำสตูลจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะชอบใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยค่ะเดี๋ยวมาดามยังมี บอนดำอีกเยอะแยะเลยที่ยังจะทยอยมา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะต่อๆไปนะคะเดี๋ยววันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย